สวัสดี Nakgooo พันธุ์ใหม่ทุกท่านนะครับ พบกับช่องสาระดีๆ เกี่ยวกับการขอสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ ผ่านทาง mobile application ออนไลน์นะครับ ก็พบกับผมบูมนะครับ กับช่อง Nakgooo พันธุ์ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปยกเลิกบัตรเครดิตนะครับ SCB นะครับ Card X นะครับ JCB Platinum วิธีการยกเลิกนะครับ ก็ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ท่าน ขั้นแรกนะครับ ท่านต้องโทรไปที่เบอร์ call center ของ ธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนะครับ ก็ 02 แล้วที่เหลือเป็น 7 อีก 7 ตัวนะครับ ก็โทรไปนะครับ ก็ทำการกด 1 นะครับ ขั้นตอนก็คือกด 1 เพื่อ อายัดบัตรเครดิตบัตร ATM นะครับ แล้วก็กด 1 อีกครั้งนะครับ เพื่อเลือก confirm ว่าเป็นรายการบัตรเครดิตบัตร ATM เสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับสายนะครับ เราก็ทำการแจ้งข้อมูลมาบอกว่าต้องการระงับบัตรและยกเลิกบัตรนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็โอนสายไปเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเพื่อยกเลิกนะครับ ด้วยขั้นตอนทั้งหมดที่ผมเล่าไปนะครับ ถ้าท่านไม่ติดขัดอะไรเนี่ย อย่างผมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ในการโทรไป เพราะว่าผมโทรในวันหยุดนะครับ คนโทรไปค่อนข้างน้อย ไม่ต้องรอสายนานนะครับ ก็คือ โทรไปปุ๊บ 30 วิรับ แล้วก็ทำธุรกรรมเลยนะครับ ถ้าท่านโทรในวันปกติเนี่ย ก็ต้องเผื่อเวลารอสายไว้นะครับ โทรในเวลาที่คิดว่า call center เขาไม่ยุ่งนะครับ ก็จะทำธุรกรรมได้รวดเร็ว พอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าธุรกรรมของฉันนะครับ ใน SCB Easy นะครับ กดที่หน้ารวมบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่า Card X JCB Platinum ของผมใบนี้เนี่ย ถ้าเข้าไปเนี่ยจะเป็นอะไร มันก็จะบอกว่าบัตรของคุณถูกยกเลิกแล้วนะครับ สอบถามโทร 1468 นะครับ ตัวบัตรเครดิตพลาสติกนะครับ ที่อยู่กับเราเนี่ย เราก็สามารถทำลายทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรไปสอบถามที่ 1468 นะครับ กรณีที่ท่านไม่ได้ทำธุรกรรมด้วยตัวเอง ก็ หลังจากเรายกเลิกบัตรไปแล้วนะครับ เราไม่มีบัตรแล้วนะครับ ในการสมัครบัตรเครดิตใหม่เนี่ย ท่านก็ต้องเริ่มขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือรวบรวมเอกสารนะครับ สมัครไม่ว่าจะผ่านแอป หรือว่าผ่านสาขานะครับ ถามว่าทำไมผมถึงยกเลิกนะครับ ก็ บัตร SCB เนี่ย สินเชื่อผ่าน SCB ในยุค 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีอะไรใหม่นะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยเนี่ย หรือว่าวงเงินบัตรเนี่ย ผมว่าการใช้งานมันค่อนข้างจำกัดนะครับ มันมีบัตรเครดิตใบอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจในการเล่นมากกว่า ดังนั้นเพื่อเพิ่มคะแนนเครดิตบูโรเราให้ดีนะครับ เพิ่มความสามารถในการกู้ให้เพิ่มขึ้น แล้วก็เข้าถึงสินเชื่อที่มันมีดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะครับ การยกเลิกบัตรที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็วงเงินน้อย แล้วเรายังไม่ค่อยรู้นะครับว่า จะเอาบัตรใบนี้ไปทำอะไร มันก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ผมถึงได้ทำการยกเลิกไปนะครับ ก็วงเงินมันก็จะเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ ก็คือถูกยกเลิกแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการลบนะครับ บัตรใบนี้ออกนะครับ วิธีการนะครับ ก็ทำเหมือนบัตรกดเงินสดที่ผมเคยทำในช่องนี้เลยนะครับ ก็ไปที่ขีด3ขีดนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็จัดการบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีบัตรเครดิตอยู่นะครับ ที่ลงท้ายด้วย 58 นะครับ เรากด delete ได้เลยนะครับ มันก็จะถามว่าคุณต้องการลบบัญชีนี้ออกจากแอป SCB หรือไม่ ยืนยันนะครับ มันจะได้ไม่ขึ้นมากวนใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ปัดเพื่อปิดแอปนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ เนี่ยตรงนี้มันก็จะโล่งๆนะ ก็ณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่มีสินเชื่อหรือว่าอะไรกับ SCB บัตรอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ บัตร Speedy Cash ก็ปิดไปแล้ว บัตรเครดิต JCB Visa Platinum ก็ปิดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็นบัญชีเงินฝากนะครับ ก็ ผมไม่บอกว่าแอป SCB Easy หรือว่า Card X เนี่ยมันไม่ดีนะครับ ผมว่าเป็นบัตรเครดิตที่ผ่านมาตรฐานในทุกๆด้านนะครับ ทั้งในด้านของการติดต่อความปลอดภัย หรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยถือว่าผ่านในทุกมิตินะครับ ติดอย่างเดียวว่าผมช่วงนี้เนี่ยก็ทำช่องนี้เนาะก็อยากลองของใหม่ไว้เรื่อยๆนะครับ การปิดของเก่ามันก็เลยเป็นเรื่องดีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากท่านสนใจสินเชื่อตัวไหนนะครับ ผมก็ได้รวบรวมรายละเอียดทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube นี้นะครับ ท่านก็สามารถลองเลือกดูแล้วก็กดสมัคร แล้วก็กรอกที่หน้าเว็บนะครับ ที่มันต้องมีหน้าเว็บทำไมถึงต้องมีหน้าเว็บนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมี แอปของธนาคารนั้นนะครับ อาจจะยังสมัครโดยตรงไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีแอปอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็กดไปอ่านรายละเอียดนะครับ ตามลิงก์ที่ผมแนบไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอปของท่านนะครับ แล้วกดสมัคร ตามขั้นตอนที่ผม ได้ ทำในช่องนี้ไว้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ตอนหน้าหวังว่าทุกคนนะครับ จะผ่านวิกฤตนะครับ มีเงินหมุนสภาพคล่องที่ดอกเบี้ยไม่แพง ตอนนี้สวัสดีครับ